เหรียญเสมาที่ระลึกในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ห้า ธันวาคม สองห้าสี่สอง สร้างโดยกระทรวงมหาดไทย นะครับนี่เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินพ่นทรายนะครับ เหรียญเสมานะครับของรัชกาลที่ เก้า เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่ครับ สวยคมมากเลยนะครับเนี่ย สวยงามล้ำค่านะครับ เดี๋ยวดูด้าน ด้านหลังนะครับ แกะให้ดู สวยงามจริงๆนะครับนี่มีพ่นทรายนะครับ จะเป็นคล้ายๆเม็ดทรายข้างหน้า เหรียญเนื้อเงินพ่นทราย ด้านหน้าพิมพ์คำว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทร ภูมิพลอดุลยเดชนะครับพ่นทราย เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ พิมพ์พศนะครับพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตามพบรนะครับ